สมัยอ่าน
คุณกำลังฟังมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร
รัฐรับประกันมันยกไร่ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี สอง สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร รับสิทธิ์ครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย ตัน แจ้งเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ได้รับสิทธิ์เมื่อนั้น ข้อมูลครบถ้วนธกสก็พร้อมโอนเงินส่วนต่างเข้าบัญชีของท่านภายใน สาม วัน ประกันรายได้มันสำปะหลังทั่วไทยทำได้ไวทำได้จริง สอบถามเพิ่มเติมที่สำนักงานพาณิชย์สำนักงานเกษตรและธกสในจังหวัดของท่าน หรือสายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า
เพิ่มพลังให้เครื่องยนต์ของคุณตอบสนองทุกการขับเคลื่อนอย่างสูงสุด ด้วยเวลลอยนิวตรอน Super Common Rail น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ชั้นนำที่ได้มาตรฐาน เอ พี ไอ ซี เค สี่ ช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดประหยัดเชื้อเพลิง เพิ่มกำลังรอบได้อย่างเต็มที่ เหมาะกับเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail ของรถกระบะและ เอส ยู วี ตอบสนองทุกการใช้งานของเครื่องยนต์ด้วยเวลลอยนิวตรอน Super Common Rail กระป๋องสีทอง เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย คุยกับผู้ประกอบการธุรกิจสตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี และให้คำปรึกษาไปกับสองผู้เชี่ยวชาญ ลัคนาสุริยง และชัตพรโยเหลา ในรายการเพาะกล้าธุรกิจ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ฟังสดๆทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า ออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท สมาร์ทบอม ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช และ on mobile application Smart Bomb Radio
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
สนับสนุนโดย
ออดาสครีมย้อมผม ปิดผมขาวใน ห้า นาที ใช้สะดวกติดทนนาน ย้อมง่าย หอมละมุน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Insider Talk ครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา แปดนาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ดำเนินรายการโดยผมทนงขันทองและทีมงาน วันพุธที่ หก มกราคมที่ผ่านมานะครับ ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ หรือว่าเป็นอัปยศ ของการเมืองของสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่ามีการชุมนุม ประท้วงนะครับของผลของการนับคะแนนนะครับที่จะให้นายโจไบเดนตัวแทนจากพรรคเดโมแครตชนะการเลือกตั้ง ประธานาธิบดีนะครับทำให้ผู้ชุมนุมประท้วงที่ได้รับการสนับสนุนจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ได้มีการปลุกระดมมวลชนนะครับให้ไปที่ Capitol Hill หรือว่าสภาคอนเกรสนะครับ ที่อยู่กลางกรุงวอชิงตันดีซีเพื่อที่จะคัดค้านหรือว่าบล็อกนะครับไม่ให้สภาคอนเกรสสามารถที่จะทำงานได้ในการรับรองคะแนนการเลือกตั้งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการนะครับโดยคะแนนที่จะนับเป็นคะแนน electoral votes นะครับที่ตัวแทนของแต่ละรัฐห้าสิบรัฐนะครับ มา ลงคะแนนให้กับผู้ที่ชนะการเลือกตั้งในรัฐของตัวเองรวมกันแล้วนะครับนายโจไบเดนได้สามร้อยหกเสียงส่วนทรัมป์ได้สองร้อย สามสิบสองเสียงแต่ว่าทรัมป์กล่าวหาว่าการเลือกตั้งในรัฐสมรภูมิไม่ว่าจะเป็นจอร์เจียนะครับเพนซิลเวเนียมิชิแกนหรือ รัฐวิสคอนซินมีการทุจริตการเลือกตั้งโกงการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเขาไม่ยอมรับผลของการเลือกตั้งนะครับแม้ว่าการเลือกตั้งจะสิ้นสุดลงในวันที่สามพฤศจิกายนแต่ยืดเยื้อมาจนถึงวันที่หกมกราคมซึ่งเป็นวันที่สภาคอนเกรสจะต้องรับรองผลคะแนนการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการก็ตามที่คาดนะครับผู้ชุมนุมประท้วงที่สนับสนุนทรัมป์นะครับมาชุมนุมประท้วงหรือว่าเดินทางมายังกรุงวอชิงตันดีซีอย่างล้นหลามเลยทีเดียวหลายพันคนนะครับมีการล้อมสภาแม้ว่าทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลการรักษาความปลอดภัยของสภาคอนเกรสนะครับจะตั้งเครื่องกีดขวางแต่ว่าผู้ชุมนุมประท้วงก็สามารถที่จะบุกทะลุเข้าไปได้ ความจริง เ, เวลาเกิดเหตุรุนแรงประท้วงนะครับเราก็ต้องสืบเสาะ ดูข่าวดีๆนะครับไม่ใช่เชื่อในสิ่งที่ตัวเห็นนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะมีการยัดไส้หรือว่ามีการสร้างสถานการณ์ก็ได้นะครับมีบางรายงานบอกว่ามีรถบัสจำนวนหนึ่งขนนะครับพวกแอนติฟาหรือว่าพวก Black Lives Matter นะครับซึ่งเป็นฝ่ายซ้ายหัวรุนแรงที่เป็นปฏิปักษ์ กับทางด้านฝ่ายของโดนัลด์ทรัมป์นะครับเข้าไปแทรกซึมกับผู้ชุมนุมประท้วงเพื่อที่จะก่อเหตุรุนแรงนะครับบุกยึดเข้าไปในสภาคอนเกรสนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูเหมือนว่าจะมีความหย่อนยานนะครับรู้ทั้งรู้นะครับว่าจะมีการประท้วงแต่ว่าก็เปิดทางให้ผู้ชุมนุมประท้วงนะครับเข้าไปใน สภาคอนเกรสได้ในตัวตึกอาคารสภาคอนเกรสนะครับมีทั้งที่ทำงานของสภาผู้แทนราษฎรรวมทั้งสภาเซเนตอีกด้วยนะครับมีการถ่ายภาพมีหรือว่ามีวิดีโอคลิปออกมาให้เห็นว่าผู้ชุมนุมประท้วงมีการถ่ายเซลฟี่กับเจ้าหน้าที่ดูแล รักษาความปลอดภัยอีกด้วยนะครับหลังจากที่ผู้ชุมนุมประท้วงสามารถบุกเข้าไปในที่ทำการสภาทั้งสภาผู้แทนราษฎรและสภาเซเนตได้แล้วมีการทำลายข้าวของนะครับมีการถ่ายรูปโดยมีการร้องตะโกนว่าจะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้หรือว่าจะต่อสู้เพื่อโดนัลด์ทรัมป์นะครับมีภาพถ่ายของผู้ชายคนหนึ่งนะครับนั่งที่โต๊ะทำงานของนางแนนซี่เปโลซีประธานรัฐสภาด้วยซ้ำนะครับโต๊ะทำงานส่วนตัวนะครับบุกเข้าไปได้ยังไงไม่ทราบนะครับและในขณะเดียวกันก็มีผู้ชุมนุมประท้วงนะครับ สวมชุดแปลกประหลาดนะครับมีเขาไปนั่งที่บัลลังก์ของประธานของเซเนตนะครับประธานของ วุฒินะครับซึ่งเป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองของสหรัฐอเมริกาที่ผู้ชุมนุมประท้วงสามารถบุกยึด สภาคอนเกรสซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะครับของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ มีการปะทะกันเล็กน้อยนะครับระหว่างผู้ชุมนุมประท้วงกับทาง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับมีหน่วย เอฟ บี ไอ อยู่ด้วยมีเหตุยิงกันตายนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตแล้วก็อีกสามคนนะครับก็เสียชีวิตนะครับแต่ จากสาเหตุใดยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าโดยรวมเหตุร้ายครั้งนี้นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสี่คนด้วยกันนะครับก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับถูกสื่อโซเชียลมีเดียเล่นงานนะครับ Twitter นะครับเป็นรายแรกที่ปิด Account นะครับหรือว่าบัญชีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับโดยบอกว่าทรัมป์เองมีการเขียนข้อความที่ยั่วยุนะครับให้เกิดความรุนแรงและจะปิดบัญชีของทรัมป์ จนกว่าทรัมป์ถอดถอนนะครับถอดข้อความนั้นออกเสียนะครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับ Facebook และ Instagram นะครับ Instagram ก็เป็นบริษัทลูกนะครับของทางด้าน Facebook ก็ปิด Account ของ โดนัลด์ทรัมป์เหมือนกันนะครับโดยแสดงความเห็นเหมือนกันนะครับว่าทรัมป์เองนะครับมีการใช้ถ้อยคำหรือว่ามีการลงรูปที่ส่อไปในทางที่จะก่อให้เกิดความรุนแรงนะครับ Snapchat นะครับซึ่งเป็นสื่อส่งข้อความก็มีการปิดบัญชีของทรัมป์เหมือนกันนะครับเราเรื่องนี้เราก็เป็นเรื่องที่เราไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับที่ Big Tech นะครับหรือว่าบริษัทเทคโนโลยีหรือว่าสื่อโซเชียลจะมีอำนาจเหนือประธานาธิบดีนะครับสามารถปิดบัญชีของประธานาธิบดีได้โดยไม่มีใครออกมาโต้แย้งนะครับถ้าหากว่าปิดบัญชีของประธานาธิบดีได้คนประชาชนคนทั่วไปนะครับก็สามารถที่จะถูกลบ ออกจากบัญชี Account นะครับของสื่อโซเชียลมีเดียเหล่านี้ได้เหมือนกันนะครับทรัมป์เองก็มองว่าพวก Big Tech นะครับหรือว่าสื่อโซเชียลมีเดียมีอำนาจมากเกินไปนะครับเขาต้องการที่จะ ยกเลิกกฎหมายที่ให้ความคุ้มครองสื่อโซเชียลมีเดียเหล่านี้นะครับแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับจะเห็นได้ว่าสื่อโซเชียลมีเดียมีอำนาจค่อนข้างที่จะมากนะครับในการเมืองของสหรัฐอเมริกาในเวลานี้โดยร่วมทีมกับฝ่ายเดโมแครตนะครับในการล้มนะครับฝ่ายริพับลิกันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งก็ถูกหักหลังนะครับจากฝ่าย Republican Establishment หรือว่าฝ่าย Republican ที่อยู่ทางซีกที่พูดง่ายว่าเฮโลมาเฮโลไปนะครับพร้อมนะครับที่จะเปลี่ยนจุดยืนนะครับเพื่อที่จะรักษาอำนาจของตัวเองนะครับมีความแตกแยกสูงเลยทีเดียวนะครับในพรรค Republican เพราะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าแม้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับพูดตามเนื้อผ้านะครับมีการโกงการเลือกตั้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐสมรภูมิอย่างที่ได้เรียนฟังได้ทราบนะครับมีวุฒิสมาชิกสิบสามคนนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสาม คนนะครับรวมทั้ง สมาชิกของสภาผู้แทนราษฎรซีกริพับลิกันนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบคนนะครับแต่ไปมาตัวเลขลดลงเหลือเจ็ดสิบคนนะครับพร้อมนะครับที่จะบล็อกนะครับการรับรองผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการในสภาเซเนตนะครับ เพื่อที่จะ สกัดนะครับไม่ให้นายโจไบเดนสามารถชนะการเลือกตั้งได้นะครับแต่ว่าเกิดเหตุผู้ชุมนุมประท้วงบุกยึดนะครับสภาคอนเกรสทำให้ขบวนการนะครับการรับรองคะแนนต้องถูกเลื่อนออกไป ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ตั้งความหวังสูงกับนายไมค์เพนส์นะครับรองประธานาธิบดีซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานของสภาเซเนตนะครับเมื่อเป็นประธานของสภาเซเนตแล้วนะครับก็เป็นประธานของการประชุมร่วมของสภาเซเนตและ สภาผู้แทนราษฎรที่จะพิจารณานะครับรับรองผลของการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างเป็นทางการนะครับก่อนหน้านี้นายไมค์เพนส์รับปากนะครับกับทรัมป์นะครับว่าจะเดินตามเกมนะครับหรือว่าดำเนินตามแผนก็คือว่าจะไม่ขอรับรองคะแนน electoral votes นะครับที่โหวตให้ไบเดนชนะนะครับคะแนนที่มาจากรัฐสมรภูมิที่ทรัมป์นะครับมีการกล่าวหาว่ามีการโกงคะแนนของทรัมป์นะครับมีการเทคะแนนไปให้ไบเดนนะครับผ่านบัตรผีนะครับหรือว่าคนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมทั้งเครื่องนับนับคะแนน Dominion Ballot Voting System เนี่ยก็มีปัญหานะครับในการ นับคะแนนตุกติกนะครับในช่วงคืนวันที่สามพฤศจิกายนนะครับหลังจากที่มีการปิดปิดหีบไปแล้วนะครับแต่ไปมานะครับนายไมค์เพนส์นะครับเปลี่ยนจุดยืนนะครับเขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะขัดขวางขบวนการการรับรองการนับคะแนนครั้งนี้ได้นะครับแทนที่จะส่งคะแนนหรือว่าบอกผู้เลือกตั้งนะครับที่เป็นตัวแทนของรัฐนะครับรัฐสมรภูมิเนี่ยให้กลับไปนะครับไปดำเนินการใหม่ไปเปลี่ยนคะแนนใหม่หรือว่าไปโอดิตหรือว่าไปตรวจสอบกระบวนการการนับคะแนนใหม่นะครับแต่ว่าไมค์เพนส์เนี่ยหักหลังทรัมป์นะครับ เห็นชัดเจนนะครับว่าไมค์เพนส์นะครับมาประชุมสภาด้วยการใส่เนคไทสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเป็นสีที่เป็นสัญลักษณ์ของพรรคเดโมแครตนะครับทั้งๆที่ไมค์เพนส์เองเป็นริพับลิกันและเป็นรองประธานาธิบดีนะครับแต่ว่ามาหักหลังทรัมป์นะครับในช่วงที่มีความสำคัญหรือว่าวิกฤตที่สุดทีเดียว หลังจากที่ผู้ชุมนุมประท้วงมีการก่อวอร์ดมีการทำลายข้าวของมีผู้เสียชีวิตแล้วนะครับทำให้ สมาชิกของสภาคอนเกรสจากพรรครีพับลิกันนะครับหลายคนหรือว่าส่วนเกือบจะทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับที่ตอนนั้นนะครับก่อนหน้านี้พร้อมนะครับที่จะต่อสู้เพื่อทรัมป์นะครับเพื่อที่จะบล็อกนะครับคะแนนนะครับ ของนายโจไบเดนแต่ไปมานะครับพอเกิดเหตุร้ายแล้วต่างก็ยอมถอยเกือบทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับทำให้หลังจากนั้นนะครับมีการประชุมของสภาคอนเกรสใหม่และมีการรับรองการ นับคะแนนเป็นอันว่านายโจไบเดนชนะการ เลือกตั้งครั้งนี้และได้รับการรับรองคะแนนจากสภาคอนเกรสอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับทรัมป์เองนะครับก็ออกแถลงการนะครับไม่สามารถจะเขียน Twitter ได้อีกแล้วเนื่องจากว่าถูกบล็อกนะครับต้องเขียนผ่านแพลตฟอร์มอื่นและก็ ส่งผ่านนะครับโฆษกอีกคนหนึ่งนะครับโดยเขียนว่าเขาพร้อมนะครับที่จะให้มีการเปลี่ยนถ่ายการโอนอำนาจนะครับในวันที่ ยี่สิบ มกราคมซึ่งเป็นวันที่ประธานาธิบดีคนใหม่จะเข้าสู่พิธีสาบานตนเป็นประธานาธิบดีนะครับการเปลี่ยนถ่ายอำนาจจะเป็นไปอย่างราบรื่นเรียบร้อยนะครับนี่คือสิ่งที่ทรัมป์ได้ให้คำสัญญาณให้คำสัญญานะครับแม้ว่าเขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยนะครับกับผลของการเลือกตั้งก็ตามทีนะครับ ทาง สภาคอนเกรสนะครับสรุปแล้วนะครับได้มีการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าโจไบเดนและนะครับว่าที่รองประธานาธิบดีนะครับกัมมาลาแฮร์ริสนะครับซึ่งจะเป็นผู้หญิงคนแรก ที่ก้าวขึ้นมาเป็นรองประธานาธิบดีนะครับ ซึ่งทั้งคู่นะครับจะเข้า ดำรงตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคมเป็นต้นไปนะครับ หลังจากเกิดเหตุร้ายปรากฏว่าสตาฟนะครับที่ทำงานของทำเนียบขาวนะครับหลายคนได้ ลาออกนะครับเพื่อที่จะแสดงจุดยืนนะครับว่าไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันนะครับทางเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการสอบสวนนะครับเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นในสภาคอนเกรสนะครับที่มีผู้เสียชีวิต สี่ คนและมีการจับกุมตัวนะครับผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบในการก่อเหตุร้ายนะครับห้าสิบสองคนด้วยกันนะครับเป็นที่น่าสนใจนะครับว่าการเลือกตั้งซ่อมในรัฐจอร์เจียนะครับปรากฏว่าเดโมแครตชนะการเลือกตั้งนะครับได้ทั้งสองที่นั่งทำให้ตอนนี้นะครับพรรคเดโมแครต สามารถครอบครองเสียงข้างมากในสภาเซเนตได้นะครับเนื่องจากว่ามี วุฒิสมาชิกจาก ริพับลิกัน ได้ห้าสิบที่นั่งจากพรรคเดโมแครตได้ห้าสิบที่นั่งแต่ตำแหน่งประธานของสภาเซเนตก็คือรองประธานาธิบดีนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าหากว่าเกิดมีการโหวตออกมาแล้วเสียง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับรองประธานาธิบดีก็คือคามาลาแฮร์ริสนะครับเข้ามาโหวตก็จะทำให้เดโมแครตสามารถครอบครองเสียงข้างมากได้นะครับในสภาผู้แทนราษฎร เดโมแครตก็ครองเสียงข้างมากอยู่แล้วแม้ว่าจะสูญเสียที่นั่งไปประมาณเกือบสิบประมาณสิบที่นั่งนะครับให้กับ ริพับลิกัน ในการเลือกตั้งในวันที่สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ยังคงสามารถครอบครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้และนายโจไบเดนชนะการเลือกตั้งครอบครองทำเนียบขาวนะครับเขาเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตสรุปแล้วนะครับเดโมแครตนะครับยึดอำนาจทางการเมืองของสหรัฐอเมริกาอย่างเด็ดขาดนะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับกลายเป็นพรรคพรรคเดียวนะครับก็คือเดโมแครตนะครับสามารถครอบครองทั้งสภานิติบัญญัติรวมทั้งทำเนียบขาวได้ซึ่งจะมีผลสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการแต่งตั้ง ตุลาการ ศาลสูงสุดของสหรัฐอเมริกานะครับหรือว่าศาลรัฐธรรมนูญนะครับต่อไปนะครับโดยนายโจไบเดนนะครับอาจจะมีการเพิ่ม จำนวนตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นนะครับมีตัวแทนที่มีแนวอุดมการณ์ ลิเบอรัลนะครับฝ่ายซ้ายนะครับหรือว่าเป็นตัวแทนที่ไม่ได้ฝักใฝ่ทางด้านแนวความคิดอนุรักษ์นิยมนะครับนี่คือการต่อสู้ทางด้านอุดมการณ์ทางด้านการเมืองของทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับก็ต้องรอดูนะครับว่านายโจไบเดนนะครับ จะมีท่าทีอย่างไรต่อไปนะครับกับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ เหตุการณ์ที่ มีผู้ชุมนุมประท้วงนะครับบุกเข้าไปใน ทำเนียบหรือว่าสภาคอนเกรสนะครับ หลายคนคงจำกันได้นะครับในช่วงกลางปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ผู้ชุมนุมประท้วง ชาวฮ่องกงนะครับ นำโดยขบวนการนิสิตนักศึกษานะครับมีการบุกเข้าไป ในที่ทำการ สภานิติบัญญัติของฮ่องกงนะครับบุกเข้าไปยึดนะครับมีการล้อเลียนมีการพ่นข้อความเขียนข้อความต่างๆทั้งหลายนะครับเพื่อที่จะประท้วงหรือว่าแสดงออกนะครับถึงจุดยืนว่าไม่เอารัฐบาลปักกิ่งนะครับต้องการให้ฮ่องกงเป็นอิสระนะครับมีการถือธงชาติของอังกฤษนะครับเข้าไป ในสภานิติบัญญัติของฮ่องกงด้วยนะครับทางจีนเองออกมาประณามนะครับการบุกยึดที่ทำการ สภานิติบัญญัติของฮ่องกงในครั้งนั้นนะครับแต่ว่าสื่อตะวันตกนะครับรวมทั้งผู้นำของสหรัฐและผู้นำของชาติตะวันตกหลายชาติด้วยกันนะครับ ออกมาให้การสนับสนุนนะครับกับผู้ชุมนุมประท้วงฮ่องกงนะครับเนื่องจากว่าแน่นอนเลยทีเดียวนะครับผู้นำชาติตะวันตกมีจุดยืนที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาลปักกิ่งนะครับจึงให้การสนับสนุนต่อผู้ชุมนุมประท้วงครั้งนี้โดยกล่าวฮะโดยกล่าวว่าผู้ชุมนุมประท้วงนี้ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและสิทธิเสรีภาพนะครับ หรือว่าต้องการให้ฮ่องกงยังคงดำรง เป็นอิสระต่อไปนะครับแต่มาครั้งนี้นะครับย้อนเวลามาวันที่หกมกราคมที่ผ่านมาปรากฏว่าก็มีเหตุการณ์คล้ายๆกันนะครับที่ผู้ชุมนุมประท้วงบุกเข้าไปยึด สภาคอนเกรสนะครับแต่ถูกประณามนะครับจากคนอเมริกันจากผู้นำอเมริกันนะครับรวมทั้งจากนะครับผู้นำโลกอย่างนายเอ็มมานูเอลมาครองนะครับแองเจล่าเมอร์เคิลนะครับผู้นำของเยอรมนีเองก็ออกมาแสดงความกังวลใจนะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกาแต่ว่าน่าประหลาดใจเหมือนกันนะครับพอเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันกับที่ฮ่องกงกลับไม่ได้แสดงจุดยืนอะไรนะครับนายมาครองนะครับบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่กรุงวอชิงตันดีซี ในวันนี้ไม่ใช่เป็นอเมริกานะครับโดยเขาบอกว่าพวกเราเชื่อมั่นนะครับในระบบประชาธิปไตยเรามีความเชื่อนะครับในความแข็งแกร่งของระบบประชาธิปไตยของพวกเราเราเชื่อในความแข็งแกร่งของประชาธิปไตยของสหรัฐอเมริกานะครับนี่คือสิ่งที่นายเอมมานูเอลมาครองนะครับประธานาธิบดีของฝรั่งเศสได้พูดนะครับมาฟังสิ่งที่ นางแองเกลาเมอร์เคิลนะครับ นายกรัฐมนตรีของเยอรมันพูดบ้างนะครับโดยเธอบอกว่าเธอรู้สึกโกรธนะครับและก็รู้สึกเศร้าใจเหมือนกันนะครับหลังจากที่ได้เห็นภาพของฉากที่รุนแรงในสภาคอนเกรสนะครับในขณะที่ผู้นำยุโรปอื่นๆก็ออกมานะครับกล่าวประณามนะครับการโจมตีสภาคอนเกรสในครั้งนี้นะครับของผู้ชุมนุมประท้วงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับส่วน โฆษกนะครับของกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเองนะครับออกมา ตำหนินะครับว่าเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับก็มาจากระบบการเลือกตั้งที่โบราณนะครับที่มีการเลือกตั้งทางอ้อมนะครับหรือว่าระบบ electoral system นะครับของสหรัฐอเมริกามีทั้งเลือกตั้งประชาชนเลือกตั้งรอบหนึ่งแล้วก็ตัวแทนของรัฐเลือกตั้งอีกรอบหนึ่งนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาวุ่นวายนะครับรวมทั้งสื่อของสหรัฐอเมริกานะครับมีการยั่วยุด้วยสร้างความแตกแยกด้วยนะครับนี่คือจุดยืนที่ออกมานะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผู้ชุมนุมประท้วงยึดนะครับสภานิติบัญญัติของฮ่องกงและผู้ชุมนุมประท้วงยึดสภาคอนเกรสของสหรัฐนะครับเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้รับการประณามที่ทัดเทียมกันนะครับทำให้สื่อจีนนะครับใน ช่วงที่ผ่านมาได้ทีนะครับออกมาหัวเราะเยาะเย้ยถากถางประเทศสหรัฐอเมริกานะครับว่าการเมืองประชาธิปไตยของสหรัฐอเมริกาบอกว่าฟองสบู่ของประชาธิปไตยของสหรัฐและสิทธิเสรีภาพแตกแล้วนะครับจากการชุมนุมประท้วงยึดสภาคอนเกรสในครั้งนี้นะครับโดยสหรัฐอเมริกาชอบกล่าวหาประเทศอื่นว่าไม่ดำเนินตามหลักประชาธิปไตยแต่พอเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วปรากฏว่าสหรัฐอเมริกานะครับก็ไม่ได้แตกต่างหรือว่าไม่ได้ดีไปกว่าประเทศอื่นแต่อย่างใดนะครับ หลังจากเกิดเหตุร้ายที่สภาคอนเกรสขึ้นปรากฏว่าสมาชิกของคณะกรรมาธิการด้านยุติธรรมนะครับของ สภาผู้แทนของสหรัฐนะครับนำโดยฝ่ายเดโมแครตนะครับเรียกร้องนะครับให้มีการถอดถอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกจากตำแหน่งนะครับโดย สมาชิกของคณะกรรมาธิการ ยุติธรรมนะครับของสภาผู้แทนราษฎรมีการเขียนจดหมายนะครับมีสสหลายคนด้วยกันนะครับร่วมลงนามนะครับส่งไปยังนายไมค์เพนส์นะครับรองประธานาธิบดีนะครับเรียกร้องให้เขานะครับกระทำการถอดถอนทรัมป์ออกจากตำแหน่งนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นการ ไม่เหมาะสม หรือว่าไม่สมควร อีกต่อไปนะครับที่จะให้ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเนื่องจากว่าทรัมป์เองนะครับมีส่วนนะครับยั่วยุนะครับให้เกิดการก่อกบฏขึ้นนะครับรวมทั้งเป็นถือว่าเป็นการบ่อนทำลายประชาธิปไตยของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดย ไมค์เพนซ์สามารถนะครับนี่ตามทฤษฎีนะครับสามารถที่จะถอดถอนทรัมป์ออกจากการเป็นประธานาธิบดีได้โดย อิงนะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา ยี่สิบห้า นะครับที่เปิดทางให้มีการเปลี่ยนถ่ายอำนาจจากประธานาธิบดีสู่รองประธานาธิบดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชั่วคราวหรือว่าเป็นเรื่องถาวรนะครับในกรณีที่ประธานาธิบดีไม่สามารถปฏิบัติงานได้เกิดป่วยเกิดถูกลอบสังหารนะครับบาดเจ็บนะครับก็ต้องให้รองประธานาธิบดีปฏิบัติงานหรือว่าทำหน้าที่แทนนะครับแต่ว่าในกรณีนี้นะครับทรัมป์ถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังของการก่อวอร์ดการก่อเหตุรุนแรงในกรุงวอชิงตันดีซีในวันที่หกเพราะฉะนั้นเองไม่สมควรนะครับที่จะดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีต่อไปสมควรนะครับที่จะถูกถอดถอนและนายไมค์เพนซ์สามารถที่จะกระทำการได้นี่คือการยั่วยุนะครับจากฝ่ายเดโมแครตนะครับให้ไมค์เพนซ์ดำเนินการเพื่อที่จะสร้างความแตกแยกจากฝ่ายริพับลิกันนะครับให้เพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับก็ต้องจับตาดูนะครับว่าทางฝ่าย เดโมแครตนะครับนำโดยนางแนนซี่เพโลซีนะครับซึ่งเป็นประธานสภาก็ใช้เวลานะครับอธิบายในเรื่องนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับทางฝ่ายเดโมแครตก็พยายามถอดถอนทรัมป์ให้พ้นจากตำแหน่งอยู่แล้วนะครับโดยกล่าวหาว่าทรัมป์ มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Russian Gate นะครับหรือว่าได้รับความช่วยเหลือจากทางด้านรัสเซียให้เข้ามาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับคราวนี้ ถึงแม้ว่าทรัมป์จะยังคงเหลือเวลาเป็นประธานาธิบดีอีกเพียงไม่กี่วันนะครับเพราะว่าวันที่ ยี่สิบ มกราคมทรัมป์จะสิ้นสุดสภาพการเป็นประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการแต่เดโมแครตนะครับยังคงเดินหน้าไล่บี้นะครับเพื่อที่จะถอดถอนทรัมป์ออกจากตำแหน่งให้ได้ครับ สำหรับวันนี้รายการ Insider Talk เวลาหมดลงพอดีนะครับท่านผู้ฟังสามารถติดตามรายการนี้ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สาระน่ารู้
วันนี้เราก็มีวิธีการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือมาแนะนำกันค่ะ